ความลับที่แม่เก็บซ่อนไว้มาตลอดชีวิต วันนี้ลูกชายจะเป็นคนเปิดเผย ความรักความเสียสละและแรงแค้น ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวของแม่แต่จุดจบเป็นของลูกชาย กรุงเทพมหานครในตอนเย็น แสงแดดสาดกระทบตึกสูงและพื้นถนนเปียกชื้นจากฝน แม่มาลียืนอยู่ริมระเบียงบ้านไม้เก่า มือกำผ้าขาวสะอาดแน่น เธอหายใจลึก กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินชื้นกระทบจมูก ลูกชายต้นเดินเข้ามา ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลและความลับที่ไม่สามารถพูดออกมา ใบหน้าของเขาเงยขึ้น เห็นแม่มาลีที่ยืนอยู่กับความเหนื่อยล้าและความหวัง เสียงนกร้องและเสียงรถผ่านไปมา ทุกเสียงเหมือนย้ำเตือนความเปราะบางของช่วงเวลานี้ มาลีเคยเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ต้นได้เรียนรู้และมีชีวิตที่ดีกว่า เธอเก็บความทุกข์และความผิดหวังไว้ในใจ แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงความหนักอึ้งที่ไม่สามารถซ่อน ต้นก้าวเข้าใกล้แม่ มือสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่ามีเรื่องใหญ่รออยู่ เรื่องที่แม่ไม่เคยบอกใคร ความเงียบระหว่างทั้งสองเป็นเหมือนแรงดึงที่จับหัวใจไว้แน่น ฝนหยุดตก แต่ความชื้นยังติดอยู่บนผมและเสื้อผ้า มาลีหันมามองลูกชาย น้ำตาเริ่มเอ่อคลอเบ้า เธอจำได้ทุกความเสียสละที่ผ่านมา ทุกค่ำคืนที่อดหลับอดนอนเพื่อเขา ต้นเปิดปากพูด เสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ความจริงที่เขาเก็บซ่อนไว้มานานกำลังจะเปิดเผย มาลีรู้สึกถึงความเย็นแทรกซึมเข้ากระดูก ความหวาดกลัวและความรักผสมปนกัน ต้นบอกว่าเขาต้องทำบางสิ่ง เพื่อให้แม่ได้อยู่ในความปลอดภัย มาลีพยักหน้า เธอเข้าใจแต่หัวใจยังสั่น ทุกวินาทีเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจกลายเป็นเสียงเดียวในความเงียบ เขาหยิบจดหมายเก่า เขียนด้วยมือสั่น และส่งให้แม่ มาลีอ่านข้อความ รู้ทันทีว่าทุกอย่างที่เธอเคยสอน ทุกความรัก ทุกการเสียสละ กำลังนำพาเขาไปสู่ทางเลือกที่ยากที่สุด ความกลัว ความรัก และแรงแค้นทั้งหมดผสมรวมกันในหัวใจของทั้งคู่ ต้นหันไปมองเมืองกรุงเทพ แสงไฟสะท้อนบนถนนเปียก เขารู้ว่าเวลาใกล้หมด การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสอง มาลียืนอยู่ตรงนั้น รอคอยและเฝ้ามองด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน ทุกเสียง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกลมหายใจถูกกลืนไปในความเงียบของช่วงเวลาแห่งความจริง ต้นก้าวออกไป มือของแม่ยังยกขึ้นเพื่อสัมผัสเขา แต่หัวใจของเธอรู้แล้วว่าจุดจบของความรักแม่ลูกชายครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่เธอ ทุกความเสียสละ ทุกน้ำตา ทุกแรงรัก กำลังนำพาเขาไปสู่ความล้างแค้นและการพิสูจน์ตัวเอง มาลียืนเงียบ รู้ว่าเธอต้องปล่อยมือ ในความมืดและแสงไฟจากเมือง ต้นก้าวไปข้างหน้า และเรื่องราวของเขากำลังเริ่มต้น ฝนหยุดตกแล้วแต่กลิ่นความชื้นยังคงเกาะอยู่ในอากาศ เสียงรถผ่านไปมาบนถนนเปียกดังแว่วๆเหมือนเป็นนาฬิกานับถอยหลัง ต้นยืนอยู่ตรงหน้ามาลีใบหน้าของเขาเงียบสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่ได้พูด มาลีสังเกตเห็นมือของต้นสั่นเล็กน้อย หัวใจของเธอเต้นแรงรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เธอยังไม่รู้ว่ามันคือความจริงหรือแค่ภาพลวงตา ความเงียบระหว่างทั้งสองเหมือนแรงดึงที่จับหัวใจไว้แน่น ต้นเปิดปากเสียงเบาแต่หนักแน่น คำพูดแรกของเขาทำให้มาลีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ ทุกคำทุกถ้อยคำเหมือนคมมีดค่อยๆกรีดลงบนความสงบที่เธอเคยมี เขาพูดถึงอดีตความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานและสิ่งที่เธอไม่เคยรับรู้ มาลีเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติมือของเธอเริ่มเย็น ต้นเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่เรื่องราวที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับลูกชายของเธอ ทุกคำพูดยิ่งทำให้หัวใจของมาลีเต้นแรงขึ้น ทุกวินาทีเหมือนเวลาหยุดนิ่งความลึกลับและความกลัวผสมกับความรักอย่างไม่อาจแยกออก ต้นหยิบจดหมายเก่าออกมามือของเขาสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มาลีรับรู้ทันทีว่าในจดหมายนี้มีบางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคน เธออยากถามอยากขัดขวางแต่ลมหายใจของเธอถูกกลืนหายไปกับความตึงเครียด ทุกเสียงรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงและเสียงฝีเท้าของลูกชาย ต้นพูดคำสุดท้ายน้ำเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความแน่นอน มาลีรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความรักผสมกัน ทุกการเคลื่อนไหวทุกความคิดทุกลมหายใจถูกกลืนไปในช่วงเวลาที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เธอรู้ว่าจุดจบของเรื่องนี้กำลังใกล้เข้ามาแต่ไม่รู้ว่าใครจะอยู่รอดและใครจะเสียใจ ต้นก้าวถอยออกไปจากระเบียงแสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก มาลียืนเงียบมองร่างลูกชายที่กำลังเคลื่อนไหวด้วยความแน่วแน่ หัวใจของเธอเต้นแรงความรักและความกลัวผสมรวมกันอย่างไม่อาจแยกออก เขาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูเก่ามือของเขาแตะลูกบิดเบาๆต้นหันมามองแม่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้ถาม มาลีอยากจะพูดอยากจะเตือนแต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับความเงียบ ความคิดของมาลีวนเวียนไปถึงอดีต ค่ำคืนที่เขายังเป็นเด็กเธอเคยโอบกอดเขาสอนให้เขาเข้มแข็ง แต่ตอนนี้เด็กคนนั้นโตเต็มที่แล้วและเต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่เคยรู้ ต้นเปิดประตูกลิ่นฝนและความชื้นจากข้างนอกแทรกเข้ามา เขาก้าวเข้าสู่ห้องเก่าที่ซ่อนความลับและสิ่งที่แม่ไม่เคยเห็น มาลีเดินตามใจเต้นแรงทุกก้าวเต็มไปด้วยความกังวล เธอรู้สึกถึงแรงดึงของโชคชะตาทุกวินาทีเหมือนชี้ชะตา ต้นหยุดหน้าตู้เก่าดึงลิ้นชักออกอย่างระมัดระวัง ภายในมีจดหมายและเอกสารเก่าหลายอย่างถูกเก็บมานานหลายปี เขาเริ่มอ่านดวงตาเต็มไปด้วยแสงตัดสินใจ มาลีสังเกตเห็นความเงียบที่ผิดปกติ ความรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ต้นหยุดอ่าน หันมามองแม่ แม่ สิ่งที่แม่ทำเพื่อฉันทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ความรัก น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน มาลีรู้ทันทีว่าความลับใหญ่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำนี้ เธอเข้าใกล้ มือของเธอสั่น แต่ดวงตายังคงมองเขาเต็มความรัก ต้น ลูกบอกแม่ได้ไหม แม่พร้อมฟังทุกเรื่อง ต้นนิ่ง สูดลมหายใจลึก และเริ่มเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มานาน เขาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่ เรื่องราวของศัตรูเก่าและความลับของครอบครัว ทุกคำพูดเหมือนมีคมมีด ค่อยๆกรีดลงบนความสงบของแม่ มาลีรู้สึกถึงความเจ็บปวด ความกลัว และความรักรวมกันอย่างไม่อาจแยกออก เธออยากจะร้องไห้ แต่เธอต้องเข้มแข็งเพื่อเขา ต้นหยิบสมุดบันทึกเก่า เปิดหน้าที่มีลายมือแม่เขียน ทุกสิ่งที่แม่ทำเพื่อให้ลูกปลอดภัย เขามองหน้ามาลี น้ำตาเริ่มเอ่อ แม่ ตอนนี้ฉันต้องเลือกเพื่อให้แม่อยู่รอดและเพื่อความยุติธรรม มาลีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทั้งกายและใจ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรัก แต่ความกลัวก็เข้ามาปกคลุม เธอรู้ว่าเวลานี้ต้นต้องเผชิญสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิด ทุกเสียงในห้องเก่า ทุกลมหายใจ ทุกการเคลื่อนไหว ถูกกลืนไปในความตึงเครียด ต้นหยิบจดหมายอีกฉบับ เขียนด้วยลายมือสั่น แม่ ทุกการเสียสละของแม่ จะไม่สูญเปล่า มาลีรับรู้ทันทีว่าจดหมายนี้มีความหมายลึกซึ้ง บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งสอง เธออยากถาม อยากขัดขวาง แต่ก็รู้ว่าเธอต้องปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง ต้นเดินออกไป ประตูปิดลงเบาๆ มาลียืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความว่างเปล่าและความหวัง ทุกความรัก ทุกความเสียสละ กำลังทดสอบความเข้มแข็งของทั้งสอง เธอรู้ว่าจุดจบของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เธอ แต่จะอยู่ที่การตัดสินใจของลูกชาย เสียงฝีเท้าของต้นค่อยๆห่างออกไป แต่หัวใจของมาลียังคงเต้นแรง ความเงียบในบ้านเก่าเต็มไปด้วยความลึกลับ suspense และความคาดเดาไม่ได้ มาลีพยักหน้าเบาๆ น้ำตาไหล รู้ว่าเธอไม่สามารถหยุดเขาได้ ทุกการตัดสินใจของลูกชายจะนำพาไปสู่ทางเลือกที่ยากที่สุด ต้นก้าวออกจากบ้าน แสงไฟจากถนนสาดเข้ามา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความลุ้นระทึก มาลีมองตาม รู้ว่าต้องเชื่อใจและปล่อยให้ลูกชายเดินตามเส้นทางของเขา ความรัก การเสียสละ และความยุติธรรมผสมรวมกันในความมืดและแสงไฟจากเมือง เธอรู้ว่าเรื่องราวของเขายังไม่จบ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจคือ แรงรักแม่ลูก การเสียสละ และความหวังจะอยู่คู่กันเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกการตัดสินใจ ทุกการเผชิญหน้ากับความจริง กำลังสร้างจุดพีคของเรื่องราว ต้นก้าวไปในความมืด แสงไฟเมืองสะท้อนบนพื้นเปียก ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความแน่วแน่และความลับ มาลียืนอยู่ตรงนั้น ใจเต็มไปด้วยความรัก ความกลัว และความหวัง และเรื่องราวของแม่ลูกชายกำลังพาไปสู่จุดพีคที่ไม่คาดคิด ต้นก้าวออกจากบ้าน แสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้ทุกฝีเท้าของเขาชัดเจน หัวใจของเขาเต้นแรง แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกก้าวนำเขาเข้าไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวที่แม่ไม่เคยรับรู้ ความตึงเครียดและความลึกลับบดบังทุกความรู้สึกอื่น เขามาถึงซอยเล็กในกรุงเทพ กลิ่นความชื้นและกลิ่นฝนเก่าปะปนอยู่ในอากาศ ต้นหยุดยืน มองไปรอบๆเหมือนกำลังประเมินทุกสถานการณ์ ความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับแม่และบ้านเก่ากลับเข้ามาในหัว ความรักและการเสียสละของแม่ซ้อนทับกับความแค้นที่เขาเก็บไว้ ต้นหยิบจดหมายและสมุดบันทึกในมือ สายตาไม่หลุดจากเอกสารเหล่านั้น เขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่แรงรักแม่และความยุติธรรมทำให้เขาตัดสินใจ ทุกอย่างที่แม่ทำเพื่อเขาต้องไม่สูญเปล่า เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง ต้นหันไปพบกับชายคนหนึ่งที่เขารู้จัก คนที่เคยทำร้ายครอบครัวของเขา หัวใจของเขาเต้นแรง ความโกรธและความแค้นผสมรวมกัน ทุกความทรงจำที่เก็บซ่อนมานานพุ่งขึ้นมาเป็นไฟในหัวใจ ชายคนนั้นยิ้ม ไม่รู้ว่าเด็กคนที่เขาเคยประเมินต่ำตอนนี้โตขึ้นและพร้อมที่จะเผชิญหน้า ต้นก้าวเข้าหา สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ วันนี้ทุกอย่างจะจบลง เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น ความเงียบแผ่ซ่านรอบตัว ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันกลางซอยเปียก ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แต่เสียงฝนเบาลงเหมือนพยายามฟังเหตุการณ์ ต้นหยิบสมุดบันทึก แสดงหลักฐานและความจริงทั้งหมด ชายคนนั้นหยุด สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความประหลาดใจ ความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้หลายปีถูกเปิดเผยต่อหน้า ไม่มีที่ให้หนี ต้นเดินเข้าใกล้ มือของเขาไม่สั่น แต่สายตายังคงเผชิญหน้า แม่ของฉันเสียสละทุกอย่างเพื่อฉัน เขาพูด และวันนี้แม่สมควรได้รับความยุติธรรม ชายคนนั้นพยายามตอบ แต่คำพูดติดอยู่ในคอ ไม่สามารถสู้กับความจริงและความแรงของต้นได้ ต้นหยิบโทรศัพท์ ส่งข้อความให้มาลี แม่ ทุกอย่างกำลังจะจบ โปรดเชื่อใจลูก มาลีอยู่บ้าน มือกำผ้าขาวแน่น น้ำตาไหลเบาๆ เธอรู้ว่าลูกชายกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต แต่เธอเชื่อใจ เพราะความรักและการเสียสละของเธอทำให้เขาแข็งแกร่ง ต้นยืนหยัด ทุกความคิดชัดเจน เขารู้ว่าไม่มีทางถอย ทุกการตัดสินใจมีผลต่อชีวิตของทั้งสอง ชายคนนั้นล้มลงกับพื้น ความพยายามและแผนการของเขาถูกทำลายหมด ต้นหยุด หายใจลึก มองไปที่ซอยว่างเปล่า ความตึงเครียดค่อยๆคลาย แต่หัวใจยังเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความโล่งใจ ต้นเดินกลับเมื่อยังถือสมุดบันทึกและเอกสารทั้งหมด ฝนหยุดแสงไฟจากเมืองสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้ทุกอย่างเงียบสงบ เขากลับมาที่บ้านมาลีรออยู่ที่ประตูน้ำตาไหลเต็มแก้ม เธอวิ่งเข้าไปกอดลูกชายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยน แม่ทุกอย่างจบแล้วต้นพูดเบาๆมาลีพยักหน้าใจเต็มไปด้วยความโล่งใจและความภาคภูมิใจ ทุกการเสียสละของแม่ทุกน้ำตาทุกความรักไม่สูญเปล่า ความยุติธรรมและความรักแม่ลูกสมดุลกันอย่างสมบูรณ์ ต้นวางสมุดบันทึกลงบนโต๊ะมองไปที่มาลี แม่ลูกสัญญาว่าจะดูแลแม่ตลอดไป มาลียิ้มน้ำตาไหลรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงด้วยความรักและความหวัง แต่ในใจของทั้งสองพวกเขารู้ว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยบทเรียนและความท้าทาย แต่วันนี้พวกเขาผ่านเรื่องราวที่ยากที่สุดมาด้วยกันและความรักยังคงแข็งแรงเหมือนเดิม หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปต้นและมาลียืนอยู่บนระเบียงบ้านไม้เก่า สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ทำให้เสียงฝนที่ตกไปแล้วยังคงคล้ายสะท้อนอยู่ในหัวใจ มาลียิ้มน้ำตาไหลเบาๆความรู้สึกทั้งความโล่งใจและความอบอุ่นประดังเข้ามา หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความรักที่ไม่มีวันหมด ต้นหันไปมองแม่ดวงตาของเขาสว่างไสวด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ แม่ทุกอย่างจบแล้วจริงๆ เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ทุกคำพูดเหมือนการยืนยันว่าการเสียสละและความรักของแม่ไม่สูญเปล่า มาลีค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้มือแตะที่แขนลูกชาย ต้นแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก น้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอรู้ว่าลูกชายได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดจากความรักของแม่ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง ต้นยิ้มเบาๆใบหน้าสดใสสัมผัสถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่แม่ให้ เขาเดินไปยังห้องเก็บเอกสารวางจดหมายและสมุดบันทึกทั้งหมดลงบนโต๊ะ ทุกสิ่งที่สะสมความลับและความเจ็บปวดถูกจัดเรียงเรียบร้อย ต้นหันมามองแม่อีกครั้งสายตาเต็มไปด้วยคำขอบคุณ แม่ลูกจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังอีก มาลีจับมือเขาแน่นใจเต็มไปด้วยความสุข เธอรู้สึกถึงความผูกพันที่ไม่อาจแบ่งแยก ความรักของแม่และลูกชายแข็งแกร่งกว่าอดีตแข็งแกร่งกว่าอุปสรรค ทุกการเสียสละและทุกน้ำตาในอดีตกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้ทั้งสองเข้มแข็ง ต้นและมาลีนั่งลงบนโซฟาไม้เก่าแสงไฟอ่อนๆจากโคมไฟส่องลงมา บรรยากาศสงบเงียบเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ แต่ในความเงียบนี้ความรักและความหวังกลับส่องสว่างที่สุด ต้นเอื้อมมือไปกอดแม่และมาลีโอบอดลูกชายกลับ ทั้งสองค่อยๆปล่อยความตึงเครียดทั้งหมดออกไป มาลีพูดเบาๆลูกทำให้แม่เห็นว่าความรักและความเสียสละของแม่มีค่า ต้นพยักหน้าน้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงใจ แม่ทุกสิ่งที่แม่ทำ ทำให้ลูกแข็งแรงและรู้จักความหมายของชีวิต คำพูดของเขาทำให้มาลียิ้มใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง เวลาผ่านไปแสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาในห้อง ต้นและมาลีนั่งดื่มชากับความสงบหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกปลอดภัย ทุกฝีเท้าและเสียงรอบตัวสอดประสานกับความสงบ แต่ทั้งสองรู้ว่าความทรงจำและบทเรียนจากอดีตจะยังอยู่ในใจตลอดไป มาลีพูดถึงอนาคตการเริ่มต้นชีวิตใหม่และการดูแลซึ่งกันและกัน ลูกแม่หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบและมีความสุข ต้นยิ้มมือกุมมือแม่แน่นรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความรักที่ไม่เปลี่ยน แม่ลูกสัญญา เราจะไม่ปล่อยให้ความรักของเราเสียไป ทั้งสองเงยหน้ามองฟ้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านต้นไม้ เสียงนกร้องและลมพัดผสมกับกลิ่นดินชื้นทุกสิ่งราวกับต้อนรับชีวิตใหม่ ต้นรู้ว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยบทเรียนแต่ตอนนี้เขาพร้อมเผชิญทุกอย่าง มาลีรู้ว่าการเสียสละและความรักของแม่ได้เปลี่ยนลูกชายให้เข้มแข็ง ต้นและมาลีนั่งเงียบมองออกไปที่เมืองกรุงเทพ ทุกแสงไฟทุกเสียงทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง ความรักแม่ลูกการเสียสละและความยุติธรรมอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล เรื่องราวทั้งหมดได้ผ่านพ้นไปแต่แรงรักและความอบอุ่นยังคงอยู่ในใจ ต้นหันไปกอดแม่แน่นน้ำตาไหลทั้งสองรู้ว่าพวกเขาผ่านเรื่องราวที่ยากที่สุดมาด้วยกัน ทุกการเสียสละของแม่ทุกความกล้าและความรักของลูกชายรวมกันสร้างเรื่องราวที่งดงาม ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันความเงียบเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความพอใจ โลกภายนอกยังหมุนไปแต่สำหรับทั้งสองช่วงเวลานี้คือความสมบูรณ์แบบที่สุด ต้นพูดเบาๆแม่ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง มาลียิ้มลูกทำให้แม่ภูมิใจที่สุด และทั้งสองยืนหยัดอยู่ในความรักที่มั่นคง เรื่องราวจบลงอย่างสงบแต่ความทรงจำและบทเรียนของความรักแม่ลูกจะคงอยู่ตลอดไป หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆนอกจากนี้อย่าพลาดวิดีโออื่นๆที่แนะนำบนหน้าจอสุดท้ายถ้าคุณต้องการติดตามเรื่องราวต่อไป